ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี แฟนคลับ พี่น้องเป็นกำลังแรงใจแรงใจ ขอบคุณมาที่ เสียหนึ่งครับขอบคุณมาที่เจ๊ตุ๊กตา ผู้นำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางเปิดทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ จากหน้าที่ต้นจนถึงหน้าที่สุดท้าย เอฟ ซี แฟนคลับเป็นกำลังใจกับพวกเรา ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งด้วย ขอ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนเด้อ ขอ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานครับ
สุขสันต์วันเกิดพี่วัฒน์ศิวดลด้วยนะคะ See you again tomorrow. Goodbye. นี่ฮาว Thank you. อาริกาโตโกเซมัส
สำหรับค่ำคืนนี้ทุกศิลปินบนเวทีแห่งนี้ครับผม ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
Happy birthday to you.
สี่สิบแล้วสี่สิบ
อ่าสี่สิบมาจังๆมา
ไทยท่านมาเนี่ย
สี่สิบขวบ
เท่าไหร่ก็
จักปีก็จักปีก็สี่สิบขวบ
สี่สิบขวบ ฮะ เนี่ย
โอเค
อะไร
แม่นยัง
ฮะ หมื่น
สี่สิบ
สี่สิบ คือบ่บอกก่อน
เออ
สี่สิบมันนา สี่สิบ แต่หมื่นโอเค
เสี่ยวหยัง
เอาอย่างนอกนะ
ตลาดชัชวาลอุ้ยเย็นนี้ตลาด
เย็นนี้ตลาดชัชวาล
คลอง
พระรามเก้า
คลองเจ็ด
พระรามเก้า
ว่าล่ะเราจำได้อยู่พอว่าจำได้
คลองเจ็ดใสคลองเจ็ดคลองหลวงหรือคลองไหน คลองหลวงหรือรังสิต
พระรามเก้า
เออ
ลาว่าหยังเราว่าหยังพระรามเก้า
ลา อุ๋งอิ๋งหันหน้ามาเนี่ย อุ๋งอิ๋งหันหน้ามาเนี่ยวันที่หนึ่งพอกันเด้อถึงบ้านไปมาจ้า
สิบเอ็ดหนึ่ง ไปประมาณแล้ว
วันที่เจ็ดเจอกัน
อันนี้ครับเจ๊งที่ดูดหยังดูเนี่ย
ดาราได้
คนงามเป็นสั่นล่ะทั้งงามทั้งสวย
มามาไม่ตรงอาทิตย์เลย พักร้อนสองวันเลยทีนี้
โอเค มันบอกไกลหรอกจ้ะ บาท
มันบ่ มันบ่ไกลดอกย่างไปดีกว่าเฮา
เจอกันตลาดดี
มันไม่ไกลนะพรุ่งนี้ไปนะ
ๆแต่แต่พรุ่งนี้คงไปไม่ได้
เออเออเอา
เข้าดึก
อันนี้ผู้ซอยกับสวยสวย
ก็ไปเข้าไว้ก่อนแล้วก็ตามไปตลาดชัชวาน
ออกเช้า
ตลาดชัชวานคลองเจ็ดลูก
เอา stand-in ไปตั้ง
วันที่เก้าเจอกันนะ
วันที่เจ็ด
วันที่เก้าที่ไหนพี่
วันที่
เก้า
ดีดี
ไม่ใช่เดอะมอลล์วันที่แปดครับผม
อยุธยา
ตลาดดี
บางกะปิ
ใกล้บ้านแล้ว
แล้วก็นี่ไงดอนเมืองอ่ะ ดอนเมืองอีก ดอนเมืองวันที่ห้าไหมอ่ะ
ที่สิบเจอกัน
แล้ววันที่สี่ล่ะ
สี่อยู่ใส่อ่ะ
วันที่ห้าอยู่ดอนเมือง
สี่ชลบุรีไหมอ่ะ
สีกันวันที่หกอยู่ปานพานทองชลบุรี
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดอยู่ตลาดดีดีโรจนะจ้ะ
ที่แปด
แปดอยู่ตะวันนาหนึ่งบางกะปิ
บ้า
เก้าก็จำไม่ได้วันที่เก้าตะวันนา
ปากทางแล้ว
ปากทางวันที่หกวันที่เก้าหนูอ่านเมืองอยู่หนู
เอาแล้วเริ่มเถียงคิวงานกันแล้วบัดนี้
เก้ากับหกตัวเดียวกันเก้ากับหกตัวเดียวกันออด
ที่แปดค่ะ หรือว่าพุทธเปียวันที่เก้าที่บางกะปิ
มาถ่ายรูปให้พ่อหน่อย
วันที่แปดบางบางนาวันที่เก้าบางกะปิ ดูแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้ก่อน
อันเย็นจำได้อยู่วันที่สี่ผมไม่เถียง
เลิกก่อนแป๊บนึง
ว่าได้อันนี้ วันที่หนึ่งเจอกันที่นี่อะไรนะ
ที่วัดบ้าน ที่โรงเรียนบ้าน วิทยาลัยอยู่ในติด สเตเดียม
เฮ้ยไม่เลยเอาโทรศัพท์คืนด้วยนะ
คุณพี่อ่ะคุณพี่วีพีอ่ะ
ใส่ฟิลเตอร์หลาย
ไม่เคยแหมเดินไปให้ตัวเนาะ
บ้านเก่า ค่ะ
น่ารัก ที่เก็บลูกหนูไว้เยอะมากเลย
ไปไหม แรงไปบ่ แรงไปบ่
ไปไหมที่ไหน
แรงแรง
ชื่อไหมว่าเป็นคนภาคกลางนะ
ของเจ็ดใช่ไหม
หนูว่าอันหนูว่า
ขอภาษากลางได้ไหม
ไม่ว่าแต่ผมเป็น
ของเจ็ดอยู่ไหน ไทยแปลได้กับแปลให้หน่อยเนาะ
บ่ได้เนาะ เมื่อแรง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ของเจ็ดของเจ็ดของเจ็ด
ที่ไหน
เย็นนี้
ๆแรงแรงนี้ ภาษาไทยต้องว่าว่าแรงนี้
โอเคเดี๋ยวตามไป
ที่ไหนล่ะ พ่อเก็ตอยู่
ของเกียรติแสของไหน ของหลวงของลังสิตของธัญญา
จะอยู่นี่ จะอยู่นี่ ห้องน้อง
อ๋อของหนองคู่
สูบสูบน้ำเบิดแล้ว
แสบตาจริง
น่ารัก
ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้บ่
เขา
ๆก็จะคนเนี่ย ว่างแล้วมาตรงนี้นะ
เร็วๆตรงนี้ตรงนี้มามามา
ครับ